สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับฮอมือสองนะครับมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่กำลังมองหาฮอเอาไว้เล่นสักลำนะครับสำหรับลำนี้ก็จะเป็น Goblin ไซส์สามแปดศูนย์ ย้ำนะครับก็คือ Goblin ไซส์สามแปดศูนย์ นะครับ base นี่คือเป็นของมันเลยนะครับ นี่ครับไม่มีรอยไม่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชุดไฟว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใบหงใบหางนะครับก็เป็นของมันเลยนะครับ นะครับต้นฉบับยังไงยังไง <laughs> ก็อย่างนั้นเลยนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแซฟ Goblin น่ะเป็นฮอที่ มาตรฐานพอสมควร นะครับสำหรับในเรื่องของชุด head เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น นะครับไม่มีคอยไม่มีกระดกกระเดกอะไรเลยนะฮะ นะครับอาอาการบินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับ อันนี้คือของแท้เลยนะครับเป็น Goblin เลยนะฮะ แล้วก็ ในส่วนที่เป็นตำหนิเนี่ยถามว่ามีไหมคือมี นะครับ มีแน่นอนก็จะมีในส่วนของ canopy นะครับ ตรงนี้ นะครับก็มีเป็น รอย ฉีกนิดนึง นะครับตามสภาพการใช้งานนะครับ อ่าแล้วส่วนทางด้านอื่นก็จะมีข้างบนตรงนี้ มันมันเคยฉีกขาดนะครับ ก็ เจ้าของเขาเอาสติกเกอร์มาแปะไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือโดยรวมของ canopy นะครับ แต่ส่วนทางด้านอื่น นะครับ อ่าไม่มีอะไรบูมก็ไม่มีตำหนิอะไรเลย เพื่อนๆสามารถที่จะหาขาสกีของ Goblin ที่มันเป็นโหลดเตี้ยมาใส่ก็ได้นะครับ มันจะดูสวยงามมากๆเลยนะครับ บางที จริงๆแล้วเนี่ยฮอตัวนี้เวลาบินเนี่ยถ้าใส่ขาสกีสวยๆนะครับ canopy เนี่ยแทบจะไม่ต้องใส่เลยนะครับ แล้วเวลาบินนะครับ ก็คือชุดไฟเนี่ยพวกมอเตอร์อะไรเงี้ยมันจะระบายได้ดีกว่านะครับ คือใจผมนะ อันนี้คือใจผมนะ ผมชอบบินแบบว่าเป็นเปลือยๆอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นขาสกีแบบเป็นตีนเป็ดอย่างเงี้ย คือผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เวลาลงจอดนะครับ มันก็จะ เอ่อ มันก็จะแบบว่าจะต้องเนียนจริงๆนะครับ ถ้าเราใส่ขาสกีเป็นขาสกีแต่งโหลดเตี้ยของมันเนี่ย มันจะสวยมากแล้วก็ลงจอดได้ดีกว่านะครับ ก็งานของเขานะครับก็ เฟรมเฟิร์มไม่มีแตกไม่มีหัก นะครับ ชุดเฮก็เป็น Goblin แต่ก็จะมีตำหนิตรงตรงรอยตรงนี้นิดนึง อาจจะเป็นรอยจากการขันเข้าขันออกนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเบสนะครับเนี่ยครับก็จะมีรอยตรงนี้หน่อยนึง นะครับ แต่ตรงอื่นก็ไม่มีอะไร ชุดไฟ นะครับ มอเตอร์ Scorpion นะครับ ตัวนี้แรงแน่นอนนะครับ Scorpion ยกพีท เค ที สองหนึ่งห้า นะครับ กล่อง K-bar เหลือง อ่า servo กันหาง เค เอส ที ห้าหกห้า นะครับ นี่ครับ คือ เค เอส ที ทั้งชุดเลยนะครับเนี่ยครับ เป็น เค เอส ที ทั้งชุด speed Hobby Wing Platinum ห้าสิบ แอมป์ นะครับ ก็ชุดไฟแบบนี้ตีลังกาได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปถัดไปสำหรับการตีลังกาเดี๋ยวในคลิปวันนี้นะครับ ผมจะ hop บิน ให้ดูอาการโดยรวมก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เออแล้วก็มีแบตให้หนึ่งก้อน นะครับ เป็นพัน แปดร้อยมิลลิแอมป์นะครับ อันนี้คือให้ไปเลยแข็งนะครับ แข็งโป๊กเลย นะไม่มีบวมนะครับ อ่ะเดี๋ยว ไปชมอาการบินแล้วก็เดี๋ยวมาฟังราคานะครับลำนี้เป็นลำมือสองนะครับ ไม่มีวิทยุมีแบตกับตัวลำให้นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิป เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไป hop บินกันก่อนนะครับ ผมใช้ ที สิบสี่ ของผมในการบินนะครับ เพราะว่าลำนี้ไม่มีวิทยุให้นะครับ ถ้าใส่ขาสกี แบบโหลดเตี้ยของมันนะจะสวยมากเลยนะครับ ดันเข้าไปหน่อยหนึ่ง ไวเบชั่นไม่มีเลยนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ หมุนในที่แคบผมก็ยังหมุนได้แบบนี้นะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ อาการบินนะครับ คือหมุนอยู่ในแกน คือผมปรับตั้งค่าเซตให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่มี vibration เลยนะครับ ไม่มีอาการสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือว่าบินดีอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ ก็คือ ผมขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆตัดสินใจดูเอานะครับ อันนี้มันเป็น Goblin นะครับ แต่ถ้าเป็นฮอของ อ่าค่ายจีน จะเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นพวก อ่า เอ แอล แซด อะไรอย่างเงี้ย คือราคามันก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่อันนี้ อันนี้ก็คือเป็น Goblin นะครับ นะครับ งาน Goblin นี่คือก็เพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันเป็นงานที่ อ่า ที่โอเคนะครับ นะครับ ก็คือ Goblin Zap Goblin Heli Division อะไรเงี้ยจะเป็นไซส์ สามแปดศูนย์ สี่สองศูนย์ แล้วก็จะเป็นไซส์ ห้า อ่า เจ็ดร้อย มันจะมี มี ห้าห้าศูนย์ ด้วยมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ นะครับ ก็ถือว่า วันนี้มานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ Goblin อ่า สามแปดศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ นะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณแบบอีกนิดนึงเกือบถึงอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันนะครับ ว่าจบที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อาจจะ อาจจะคุยกันสักหน่อยนึง <laughs> โอเค วันนี้ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบนะ ว่าทำไม เอ๊ะทำไมโดรนถึงบินไปได้ไม่ไกลนะครับ ได้แค่ สามสี่ร้อย เมตร แล้วก็สักพักหนึ่งก็หลุดละนะครับ แล้วก็เข้า safe mode แล้วก็บินกลับมาจอดเองเป็นอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ หาคำตอบอยู่นะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ใครสนใจลำนี้นะครับ Goblin สามแปดศูนย์ สวัสดีครับ